สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูวิธีการปลูกเมลอนในถุงปุ๋ย ซึ่งเมลอนชุดนี้นะครับปลูกได้ประมาณ 20 วันแล้วครับ ดีวันนี้ลาซาด้า ได้เอาเชือกผูกเมลอนมาส่งให้ ก็ขอแกะดูก่อนนะครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่ นะครับเป็นขนาดที่เหมาะสมกับการปลูกเมลอนครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่น เมลอนชุดนี้นะครับจะมีอายุจนถึงวันเก็บเกี่ยวประมาณ 60 วัน ส่วนจะได้ผลขนาดไหน ก็ให้ทุกท่านคอยติดตามนะครับจะอัปเดตให้ดูทุกวันเวลาจนถึงวันสิ้นสุดการเก็บเกี่ยวครับ ก็คอยดูนะครับว่าผลผลิตจะได้กี่ลูก น้ำหนักลูกละเท่าไหร่มีความหวานเท่าไหร่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการปลูกลงบนพื้นดินหรือไม่ครับ การปลูกต้นเมลอนนะครับ สำคัญที่สุดคือการเด็ด แขนง ตั้งแต่แขนงที่ 1 จนถึงแขนงที่ 7 ที่ 8 นะครับ เพื่อที่จะทำให้ต้นเมลอน มีความเจริญเติบโต ได้ผลผลิตที่ดี ทุกครั้งนะครับต้องมีการเด็ด ตั้งแต่แขนงที่ 1 จนถึงแขนงที่ 7 ที่ 8 ครับ สำหรับวันนี้ลุงโก้ทำสวนก็มีเท่านี้นะครับ คอยติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของลุงโก้ทำสวนนะครับ หรือถ้าใครมีคำถามก็ฝากที่คอมเมนต์ด้านล่าง ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะตอบทุกคำถามครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ลุงโก้ทำสวนก็มีเท่านี้นะครับ คอยติดตาม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของลุงโก้ทำสวนนะครับ หรือถ้าใครมีคำถาม ก็ฝากที่คอมเมนต์ ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ จะตอบทุกคำถามครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ